เฮ้ยมื้อนี้คือบ่มีลูกค้ามาเนาะ บ่มีงานเฮ็ดเลยวะได้มาซ่อม โตหนึงนี่ มีรถจักคัน โอ้ยเนาะ
รถหามเอ้ยน้องมาเสียอีหยังยามนี่ โอ้ยคือเนี้ยมาเห็นไผสร้างอยู่บ่น้องบัดรถก็แห้งหนักอื้อแม่นยางเปียอีกแล้วหรือ แม่นยางเปลี่ยนพ่วมบ่โอ้ สร้างเอ้ย สร้างสร้างเอ้ยอยู่อยู่บ่
โอ้ย
โอ้ยมาซอยข่อยแน่เร็วๆ
โอ้ยรถเป็นหยังเนาะบาทนี่
เออจูงก็บ่ขึ้น เออ
มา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 เข้าไปเข้าไปห้อง
ซ่อมรถให้ข่อยดู
โอ้ย
จักมันเป็นอีหยังอยู่ ขับมาดีๆดับจึบดับจึบพันนะ โอ้ คันบ่เสียเงินก็บ่แล้วเด้รุ่นนี่
โอ้ย
เออ
ได้สตาร์ทพังบ่เหรอ
จัก
เห็นมาแต่ไสเนี่ย
พูน บ้านข้างในพูนไกลกับไกล
โอ้ยเนาะ
ย่างมาบ่มี บ้านนั่นซ่อมรถจักหลัง
เดี๋ยวข้อยสิเบิ่งให้ยาง
ยางก็ส่งอ่อนเถอะบุ
โอ้ย บ่มีพัดลม อืมฟ้าวบ่มื้อนี้
ฮะ
ฟ้าวอยู่บ่มื้อนี้
ฟ้าวอยู่หั่นแล้ว
จังไดเนาะ
เป็นไดงานเจ้าหลายติ
บ่หลายแล้วมันเป็นเลยมันบ่ติดยางยางยางกับแบนนี่เฮ็ดจังไดเนาะบาดนี่
เออ โดนติ
สิโดนเติบแล้ว
โอ้ทางสั้นบ่เป็นหยังสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสั้นมื้อแลงข่อยมาเอาใหม่เด้อเดี๋ยวจะให้หลานพาขับรถมาเอา
เดี๋ยวข่อยสิเบิ่งหลายอย่างเลยเนี่ยหลายเบิ่งหลายอย่าง
แม่นบ่
หยังพังแน่เนี่ย
โอ้
มีอันเฮ็ดหยังวะเนี่ย
ห่างเลยเนาะ
เอารถมาซ่อมดีวะ โอ้ย ตาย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  เอารถมาซ่อม เอาไปใส่มาว่ารถคือเสียวะเดี๋ยวต้องให้สร้างหนิงจัดการแล้วล่ะแบบนี้ <laughs> พี่ มีลูกค้าดิ ฮะ
รถ รถเมียตัวตัวมามึงหันไหม
เอารถเมียคอย
เออ
เฮ้ยมันไปใส่มาคุณพังจังซี่ล่ะ
ผมมาสอบว่าหัน
เป็นอย่างมันเป็นอย่างมาเนี่ย
ยางแบน
ยางแบน
อืม
จักบาทราคาซ่อมมันเนี่ย
ก็ ห้าสิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบบาท
โอ้ย ไปใส่มือแรง
หืม
นะฮะเลาะมือแรง
อย่าไปอยู่แล้วเนี่ยมึงเงิน
นี่ เมียข่อยมันหูเบาตัว ผู้ใด
เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ผู้ใดเว้าก็เชื่อตัว
ไม่
แต่ว่าสร้างจังเจ้านี่ตัวมันได้สบายเลย
แม่นบ่
เออ อย่างหวนบ่
เออ
เจ้าต้องบอกว่า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อม แล้วก็ สายพานขาดขับบ่ได้เห็นบ่
เออ เออ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องสายพานขาดแล้วก็ ฝาวาล์วนี่
เออ
เจ้าตกตัวมันมันหูเบามันเชื่อคนง่ายเฉพาะข่อยน่ะมันบ่เชื่อดอกคนอื่นน่ะมันเชื่อง่ายง่าย
ได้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 การได้การได้การเนาะ
หูเบาตัวมันใหญ่นี่นะ โอเคบ่ เนาะ เงินแก้มแรง
เออโอเค
พอดีข่อยจะให้ทิปเจ้าพร้อม
โอเคโอเค
โอ้อย่าลืมเรื่องแรงเด้อเดี๋ยวเจ้าเจ้าบอกว่า
โอเค
ป้ายาง สองร้อยเปลี่ยนให้น้ำเปลี่ยนยางในสองร้อย เออเปลี่ยนยางในสองร้อย
การสันได้การ
น้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องอย่างดีเลยเนี่ยห้าร้อย เออ ฝาว่าวอีกพันหนึ่ง เจ้าบอกว่าพันเจ็ดวันนี้ เลยลดให้พันห้าวันนี้โอเคบ่เจ้าบอกว่าพันห้าเด้อเดี๋ยวมื้อแลงเฮาจึงมีเงินไปเที่ยวอย่าลืมนะถ้าเจ้าบ่ตัวนะถ้าเจ้าบ่บอกมัน
ได้การ
บ่ได้เงินดีเฮานั่นน่ะอือไอ้สันก็กลับบ้านก่อนโอ้ อย่าลืมนะ
โอเคโอเคโอเค เออแผนมันก็เข้าท่านี่หว่า หาเงินแบบง่ายๆด้วยเนี่ยไปหากินเหล้าเนาะ โอ้ยบักนี่ก็ซัวแห้งเนาะตัวเอาแต่เงินเมียไปหากินเหล้านี่นะ จับได้กูซวยแท้กูสร้างมัน
หลานก็ไปอยู่ได้ยางมาแล้วเราบอกให้ไง
แล้ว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 
โอ้ยเมียแน่ข่อยน่ะยางมาแต่เฮียนพวกโอ้ยแล้วเราติ
แล้วพอดี อืม แล้วเรียบร้อยพอดีอืม
โอ้เอาแสนจะบาทสองร้อยบ่
ก็แล้วปะยางกับ สองร้อย ค่าน้ำมันเครื่องอีกห้าร้อย
ฮะ มันเป็นนี่ยังแน่เลยดิคือได้เห็นหลายอันแท้
มันหลายอย่างเดี๋ยวก็เปลี่ยนฝาว่าวฝายังอีก
ป้าด
ฝาว่าวก็พันหนึ่ง
พันหนึ่ง
มันเครื่องห้าร้อย
โอ้
เออ
ปลายางพ่อมีสองร้อย
เออ
โมเมนสองพันกว่าเบิ่งเนี่ยจังไหนเงินข่อยสิพอสรุปแล้วจักบาทดิบาทนี่
หมายพูดแล้ว เอ อยางในสองร้อยน้ำมันเครื่องห้าร้อย เปลี่ยนฝาว่าวอีกพันหนึ่ง
เจ็ดร้อย พันเจ็ด
พันเจ็ด
โอ้
เอาอย่างนั้นเดี๋ยวสิลดให้
เออ
สองร้อยเหลือพันห้า
พันห้า
พันห้า ถึกแล้วนี่ร้านนี่มัน
เอาเอาสั่นพันห้ากับพันห้า สาดยางมากกับบ่มีร้านโสมจักร้านดอกอุ๊จำเป็น
โอ้ยหมูมีได้แถวนี้มีแต่ร้านเดียวนี่แหละ
เอ้า โอ้ยเอาสั่น
ราคาพิเศษเลยเนี่ย
ดีแล้วมันบ่
เออดี
ขี่ได้เลย
แจ๋วเลย
เจ๋วเลย
แจ๋วเลยเนี่ยงึมเลย
ตาบ่รู้ติดอยู่บ่ล่ะ โอ้
อืมเห็นไหม
ได้การได้การสุดยอด
เห็นไหมเนี่ย
อ่าโอเคโอเคสั่น
มามามา
จ้าจ้าไป
ขอบคุณหลายๆนะเที่ยวนามาอีกเด้อ
จ้า โอ้ยขอยประมาณแล้วละจ้ะแห้งหมด
เอ๊
มา
สมรสซ้ำนี่ได้ตั้งพันหา
โอ้ ไปอัดลาดเลยเมียนี่ ไอ้นิ่ง ไอ้นิ่ง
เอ้ย
เป็นไง
เรียบร้อยตามแผน
ได้ยักบาท พันห้า
ปัญหาพูดแล้ว
โอ้ ไอ้ยี่ตัวนี่ปล่อยให้เจ้าหาร้อย
นะ
ให้นี่ปล่อยให้เจ้าหาร้อยเอา
โอเค
เออพันหนึ่งเนี่ยแต่ว่าเอาไว้กินเหล้าน้ำกันมาแรงเจ้าถือไปก่อน ข่อยพกมาได้นี่มันสิเห็น ถ้ามันเห็นแล้วนะ เฮาสิบ่ได้ไปเด้
แม่นบ่อ้าวรายการสัน
เออ ร้านเก่า
ลาดเก่า
อันผู้สาวสวยๆเนาะ แต่การทั่วเฮามาแรงนี่นะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
อย่างเดียว ปะอย่างอย่างเดียว
ปะยางอย่างเดียว
เออ
พันเจ็ด
บ้านเจ็ดแล้วโอ
ลดให้อีกสองร้อยมัน้หามันหาใช้บ่ได้ได้นะแม่นบ่
ยบัว เออ
เจ้าก็ซัวกันนะเนาะ
มึงน่ะซัวกับกู ซัวทั้งผัวทั้งเมีย
อย่าว่าซัว อย่าว่าซัวมี
เอ้า
ก็เรียกว่าหัวดีด้วยสิไอ้
เออสัน
เออ
การสัน
เออไปแต่มื้อแรกพอกันเนาะข่อยกลับบ้านก่อนเฮ็ดงานเอารถเจ้าอุ้ย
โอเค หวาน